ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญชวนทุกท่าน บันเทิงไปกับ นิทานธรรมชาดก ภาษาอีสาน โดยพระครูสุวรรณธรรมรักษ์ ปทกุศลมาณวชาดก ว่าด้วย ภัยที่เกิดแต่ที่พึ่งอาศัย เนื้อหาสาระจะเป็นจังไดนั้น โปรดติดตามได้เลย ความเดิมตอนที่แล้ว ความเดิมตอนที่แล้วนั้นได้กล่าวถึงพระโพธิสัตว์เพิ่นพาพ่อเพิ่นหนีออกจากถ้ำ หมายว่าจะหนีจากนางยักษินี นางยักษินีกลับมาถ้ำเห็นแต่ถ้ำอันว่างเปล่า นางตกอกตกใจมากมาย รู้ในทันทีว่า สองพ่อลูกลูกกับผัวนั้นหนีตนไปแล้ว นางฝ่าววิ่งตามอย่างรวดเร็ว ในที่สุดตามทัน และก็นำโตผัวกับลูกนั้นกลับมาไว้ที่ถ้ำคือเก่าดังเดิม เอาละเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นจังได้นั้น เฮามาฟังต่อได้เลย ภายในถ้ำอันเย็นยะเยือกนั้น ในตอนนี้พระโพธิสัตว์กำลังนั่งคิดอยู่ว่า อีแม่ของเฮาน่ะคงจะมีที่ที่เป็นเขตกำหนดเอาไว้แทนแน่นอน จังใดเฮาจะต้องถามถามถึงแดนที่อยู่ในอาณาเขตของแม่เฮา คันรู้ความจริงเบิดแล้วเฮาสิพาพ่อเฮาหนีอีกครั้งหนึ่งฮ่า มีอยู่มือหนึ่ง พระโพธิสัตว์กอดผู้เป็นแม่แล้วก็นั่งลงข้างๆแม่ ถามแม่ว่า แม่ครับ อันธรรมดาของที่เป็นของแม่ย่อมตกแก่พวกลูกๆแม่นบ่ ขอให้แม่น่ะ โปรดบอกลูกในเถาะเขตกำหนดพื้นดินที่เป็นของแม่น่ะมีมากน้อยส่ำใด นางยักษินีบอกแปนๆเบิดเลยว่าโอ้กะบ่น้อยบ่หลายแล้วลูกเอ้ย พื้นดินอาณาเขตของแม่นั่นก็คือมีความยาวสามสิบโยชน์ กว้างห้าโยชน์ ภูเขาเบิดทั้งภูเขานี่ละป่าดงดอนเล่านี่ละทำโมนี่ละ ฟังนั่นก็สิมีเขตแดน นั่นภูเขาหน่วยนั่นเป็นเขตแดน ฟังนี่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 มีแม่น้ำใหญ่เป็นเขตแดน นางก็จะบอกแกลูกเบิดเลย อ้าวลูกละ จื้อไว้เด้อ นี่ละคือ ดินแดนที่เป็นของแม่สิเป็นของลูกในอนาคต หลังจากนั้นสามมือต่อมา นางยักษินีไปหาอยู่หากินคือเก่าดังเดิม ปิดประตูถ้ำไว้เรียบร้อย มื้อนี้พระโพธิสัตว์ได้โอกาสดีแล้ว เปิดประตูถ้ำออกแบกพ่อขึ้นใส่คอ ฟ้าวผ้าแลนไปอย่างรวดเร็ว ไปตามถนนหนทางที่แม่บอกไว้ว่านั่นละเขตสุดกำหนดของแม่อยู่ฝั่งแม่น้ำนั่นสิไปที่แม่น้ำนั่น ฝ่ายนางยักษินีกลับเข้ามาถ้ำเห็นแต่ประตูถ้ำเปิดอยู่ เข้าไปเบิ่งในถ้ำเห็นแต่ถ้ำอันว่างเปล่า นางรู้ในทันทีว่า ลูกกับผัวหนีนางไปอีกแล้ว นางก็วิ่งตามอย่างรวดเร็ว ตามกลิ่นไป ไปหนทางที่มุ่งตรงสู่แม่น้ำ ในขณะนั้น พระโพธิสัตว์กับพ่อไปถึงกลางแม่น้ำแล้ว นางยักษินีแล่นตามมาทันแต่ว่ากระสุดเขตของนางพอดี นางยักษินีก็ยืนอยู่ที่ฝั่งของแม่น้ำแล้วก็วิ่งว่อนผู้เป็นลูกกับผัวว่า ลูกรักของแม่ เจ้าจงพาพ่อเจ้ากลับมา แม่มีความผิดอีหยังคือเหตุกับแม่จังสี แม่บ่ดีมองได้ มีอีหยังที่บ่ถูกใจลูกตี กลับมาเร็ว กลับมาได้บ่ เอาละเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นจังไดนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป